อ้าวผมว่าเซตด่าน ผมไม่อยากไป
โอ้โห
อยากเห็นจานจุก5 เครื่องได้เลยครับแจ็คกี้ชแนล
เล่นด่านใหม่
เซอร์เซตด่าน
เซอร์ซิดานคิวเริ่มให้ค่านะมันเคยบอกผม
ไม่ให้ค่าหรอก
เดอะไบ
จุกแปดเครื่องก็ไม่ให้ค่า
อะไรไบค์
นี่ไง
โหไบร์ทไม่เอาไม่อยากเจอ
โอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ย9
เอ้ย
วิป่ะเนี่ย
ไม้มันอันเนี้ยดิ
ขอบคุณมะหมูครับ
ไม้ไม่มีค่า
1,000 บาท
ให้ใครอะไปไล่
โอ้
รอบหน้าค่อยยัดใหม่
เครื่องอะ
โห
เดี๋ยวผมยัดได้ทุกวันนั่นแหละผมก็ยัดได้ทั้งวันทั้งคืน
มาไล่ใครอะ
แล้วผมพี่ร่างกลางมันไม่ไล่พี่วะ
ทุกคนครับฝากแฮชแท็กหน่อย
อ่ะไม่ใช่ไอ้ วิ่งพุ่งไวนะ
ขอบคุณมะหมูด้วยนะครับ
เรียบร้อยแตก
ยัดเก่งผมก็ยัดพังบอกไว้ก่อน
ไหนกันอะขวาล่างเหรอ
อยู่ตรงเครื่องเมื่อกี้แหละ
อยู่ใช่ตรงบ้านฟ้าเลย
น่าจะโดนป๊อปมาเนี่ย
อีกยังไงเดอะไบแพดดี
แขวนวะนะ ไปกลางถนน
งั้นเดี๋ยวฉีกไปก่อนแล้วกันเผื่อมันไล่ผม มาหรือเปล่า
สามแต่สามชิ่งมันโดนเนิร์ฟแล้วไม่เหรอไอ้อัน
เอ้ยเห็น
ไม่รู้กี่ชิงพี่ แต่ไม้อะ เวลามันพังไม้มันเร็วมากอะ
ล้มแล้วเนี่ย
ยังไม่ใกล้จานเจเนี่ยเดี๋ยวปั่นเครื่องนี้
ล้มว่ะ เชี่ยเดินตีเลย
ระวังบาคีบาบีนะยอนอย่าให้เจอนะมึงต้องเป็นคนช่วยเขานะ ยอนร่างกลางเล่นไปยัง
ไปขวาล่าง
หาพี่ เล่นไปแล้วพี่เล่นไปแล้ว
ไปเครื่องเดิมไปเครื่องเดิมไปเครื่องเดิม
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า
อันนี้หลายพุ่งประมาณ 4-5 พุ่ง
เอ้าทำไมผมช่วยจานเจแล้วแทงหลังผมไม่หายวะ
หายหาย
โคมปรับมาใหม่เหรอ
ไม่หา
หายหาย มันบั๊ก
อ๋อฮะ
มันหายปลอมอ่ะพี่
ใช่ใช่มึงนี่อยู่ดีนะ ถ้ามึงแตะแล้วมึงเล่นไม่ได้อยู่ดี
แป้งหมูเอ็มครับหมูน้อย ไทยหมูหมูน้อย ขอ perk คนเจ้าชู้ perk คนเจ้าชู้ perk อะไร
ก็เปิดจานเจ
ไอยอน
อยู่กูนะ
ไม่ใช่ ไม่เคยเจ้าชู้
ฉีกไปขวาให้ฉีกไปขวาให้
คนนั้นเขาเอาหมูน้อยแต่จานเจอะ
เฮ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยขวามาไม่มี
น้อยเหมือนกัน
หมายถึงว่าอะไรหูเหรอ หูน้อยเหรอ
โอ้ยทุเรศจัดเข้า
ปั่นอยู่
ก็มีสอง
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่นะ
ข้างซ้ายขวา
ตามผมต้องมาบ้านใหญ่
ปั่นสายบนนะ
ปั่นอยู่บ้านใหญ่ดูจริงนะพี่
จะลากไปขวาบนให้ขวาไปขวาบอลเราขวาบอลละขวาบอลละ
ย้อนมาปั่นนี้ ตรงนั้นมันเนียนเหรอ ก็เนียนอยู่นะ ไอตัวนี้มันพุ่งหนักมันพุ่งพังไงเนี่ย
ห่วยเหี้ย เหี้ยชิบหายกัน
สรุปไอ้สามพุ่งมัน nerf แล้วใช่ปะ
เดี๋ยวดิ้นให้นะแขวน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 
มัน nerf อะไรพี่
จะเน้นความเร็วกับ
ขึ้นมาปะ
ความโค้ง
ลงไปล่าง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 
ไม่มาหรอก
ไม่แน่แต่ไม่แน่ใจ
วางแล้ว
เดี๋ยวดิ้นให้เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
ว่ามันปรับขึ้นให้ห้าชิงหรือเปล่า
โอเค วันนี้พี่ stream กี่โมงวันนี้อยู่ยาวๆครับ
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
อยากจุกตัวใหม่ให้มันได้สัก 20 เกม
แต่ยากระวังนะ
ไม่ได้มาไม่ได้มา
คือไปหามึงสายกลางไปไปไปซ้ายไปซ้าย
เครื่อง บนบ้านเสร็จบนบ้านเสร็จ
อยู่กับผมอยู่กับ
ป๊อป
เฮ้ยเหมือนมาซ้ายกลางว่ะ
อยู่กับผมอยู่กับผม ป๊อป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 อยู่นี่แหละ
โอเค <coughs> ย้อนปั่นมีปะ ซ้ายบนมีปะมีเครื่องนึง
อยู่กับผมอยู่กับผมซ้ายซ้ายซ้าย
โดนป๊อปอยู่ โอเคเสียย่า ลากไปซ้ายล่างเลยก็ได้เดี๋ยวปั่นซ้ำให้
อยู่กับผมอยู่กับผม
แล้วผมกับยอนไง
ลากกำลังลากเข้าบ้านใหญ่อ่ะ
บ้านใหญ่เล่นไปแล้วนะ
ไปไม่ได้วะ เล่นตรงนี้ได้ปะ
แต่เซย่าเหมือนจะเอา
ผมไปต่อ
จานเจกับกูยังไม่โดนเสาขาวนะขวาบนไม่มีเสาขาวอะน่ะ
อ่ะ โอเคชัดเลย แล้วกูโดนเลยยอน
ให้ใครอ่ะ
ติดแต่เครื่องติด
กูต้องเข้าไม้ตรงนั้นจริงๆยอน โอเคโอเคโอเค
มันอยู่หน้าบ้านเขาไปหน้าบ้านแล้ว
เอาก็อยู่หน้าบ้านเหมือนกัน
ผม อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
กำลังวิ่งไปเครื่องเสร็จพี่เอก
มาเลย
มาแล้ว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 
อยู่ซ้าย
แล้วผมตายยากจังหวะหมอลำอ่ะ
อยู่ซ้าย
น่ะตรงนั้นน่าจะมีเครื่องหนึ่งมั้ง
ไปล่างกลางไปล่างกลางไปล่างกลาง
นี่ไงมันชื่อไอเนรูแบ็กน่ะ
เดี๋ยวรอจบเกมนี้ก่อน
อืมว่ะ
ผมจะบอกพี่โจ
เงินออกพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเปจานนิสิต
ล่างกลางล่างกลางล่างกลางปั่นสามไอยอนวิ่งไปไหนเครื่องอยู่นี่
ได้หมด
พี่มันมีเต็มเบส
ไอ้ย้อนกูบล็อกให้มึงได้กูไอ้ย้อนนะ
มันมี save base หรอ
คม
แล้วกูใส่ระเบิดไปที่เครื่องแค่นั้นแหละ
แล้วจานไปปั่นเครื่องไหนมาเมื่อกี้
ไปปั่นขวาบน
อ้าวแล้วจานไม่ปั่นขวาบนอ่ะ
เอาก็ผมจะมาใส่ระเบิดให้พี่ไงเผื่อมันมาป๊อปเครื่องนี้ผมก็อ่านเกมล่วงหน้า5 วินาทีครึ่งเห็นไหมพี่ เห็นไหมมันเป็นแผนแล้วผมไปปั่นขวาบนต่อ
มันมีตีแล้วเดินไวของเอเลี่ยนชัวร์
คม ตีแล้วเอเลี่ยน
ใช่เหรอ
จริง
มันสุ่ม perk มาเหรอยอน
ใช่ชัวร์เลยร้อยเปอร์
<laughs> มันสุ่ม perk มาเหรอ
ร้อยเปอร์ร้อยเปอร์
save base ทั้งตีไวเอเลี่ยนเหลืออะไรอีกอะ
ทำแล้วนะทำแล้วนะ
เอาไอยอนเข้าตู้แทงนะแทงได้แทงนะไอ้สัส
ซ้ำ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 
ยอนรีบแทงนะ
โอลี่เหรอ
แต่มึงล้มแล้วมันไม่ยอมอุ้มนะ
เดี๋ยวยอนจะไม่ได้แทงนะยอนมีโอกาสแทงยอนต้องแทงไปก่อนเลยนะ ยอนชอบแทงแยงชอบทอน
วิ่ง
ไม่มีไม้ย้อน
มันต้องมาล่างต้อง
เนี่ยผมตรงนี้ได้ผม
มาแผ่นเมื่อกี้
WS คือ win streak
ภูเขาไฟสเต็ปภูเขาไฟ
เย้
ครับ
เย้เย้
ชนะต่อเนื่องครับ
มันโดนผมภูเขาไฟ
ห่วยไปเลยไปเลยไปเลย
ภูเขาไฟ step อะไรภูเขาไฟ ผมปั่นขวาบนนะพี่จะเสร็จละ
ปั่นเลยครับผมไล่บอกไอยอนอยู่
killer ping ขึ้นนะยอนระวัง
โดดยอนโดด
สบาย
มันเอามึงนะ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 อยู่ในบ้านยอน
มันเอาไอ้ย้อนมันเอาไอ้ย้อน
นี่นะเครื่องนี้นะผมปั่นอยู่
ปั้นไหนขอบบนเหรอ
ขวาบนเนี่ยเห็นออร่าเครื่องวะ
เข้าบ้านใหญ่ต้องเข้าบ้านใหญ่ปะ ลายนี้มันไปได้แล้วเนี่ย
สงสารจานเจนะแบกตลอดเหนื่อยเหนื่อยนะ
นั่นไง
เฮ้ย
พี่เอกแกไม่ค่อยฟังผม
จ่ายไปแล้ว
แล้วผมหมุดให้ผมหมุดให้ทีนึงไม่ลุกไม่ลุก
บางทีอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่เอกแกก็ไม่ค่อยฟังผมบางทีอ่ะ
สวยพี่ยาสวย
ไอพี่เอกไอ้ย้อนอยู่ตรงไม้อยู่ตรงไม้
งั้นผมติดเลยนะ ติดเลยนะ
เฮ้ยติดเลยพี่
คือเหรอ ข้างกลางซ้ายบน
เอาแก๊สหมด
ย้อน
คมคม
เปิดร่างกลางให้เปิดร่างกลางให้
โอเค ผมลุกเลยแล้วกัน ซ้าย
แบกทั้งคนแก่แบก
อุ้ย
เฮ้ย
ทั้งเด็ก ไม่ใช่
ค่อยดี
โคไปโคไปโคไปกวน
พี่ save score พี่ save score save score
ยับเลยกวนเอา
แล้วก็ก่อนแหละ
วนอะไรพี่
วนผมวนยับเลยผมวนเอาแบบเอาเจ็บเลยบนพังเลย
วนพังพี่เอกวนพัง วนหนัก หยอดมีดิ้นฮุบเหมือนกันเหรอ
เท่าไหร่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
บ้านเล็ก99พี่
ท้ายเสร็จแล้วนะท้ายก็
โอเค
กลางอ่ะ
เดี๋ยวก่อนย้อนอีกทีมึงต้องโค้ให้เต็มเลยเว้ย
กลางล่าง 99
มึงไม่เต็มกูไปไม่ได้
แน่ไปไปไปพี่สวยกลับไป
ไม่ได้ผมจะรอยูยอนเนี่ย
อ่ะซีเจดิซีเจ
ตีผมแล้วตีผมแล้วพี่ตีผมแล้วจังหวะนี้แหละ
ไม่ได้จานไอยอดมันแต่
จังหวะ
เฮ้ย
99แล้วอันนี้แตะขึ้นแล้วอันหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค สวย
ไป
จังหวะธรรมชาติลงโทษ
ไปไปไป
เปิดร่างกลางแล้วนะ
ไปไงต่อ
ไม่ก่อน
สายล่างสายล่างสาย
โอ้เชี่ย
อ๋อตายละเลยเหรอ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปกูบอกให้
ย้อน
สายล่าง มาฮิวกันได้นะ
แต่ย่ามึงอย่าล้มมึงอย่าล้มมึงต้องอย่าล้มจานไปบล็อกมันก่อนมันมีรอบเล่นอยู่ให้มัน safe อ่ะไปเสียไปก่อนไปก่อนอ่ะอุ้ม
เอามานับไว้
ไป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 
ไปฮิวกูมาฮิวกูมาฮิวกู ไอ้เหี้ยล้มมันอ่ะ
ไปก่อนไปก่อนเปิดประตูเลยก็ได้มั้ง
ไม่ได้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 
เอาย้อน
แต่หนึ่งแผ่น
อ้าวสวย
สวยไม่เป็นไรไปฮิวกูไป
มาฮิวกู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 ขึ้นมาฮิวกูขึ้น
อ่ะสวยสวยสวยย้อนย้อนย้อน
มันอาจจะแขวนตรงนี้นะระวัง
เฮ้ยมัน nerf
เอาย้อนก่อนเอาย้อนก่อน
มันแขวนตรงนี้แขวนตรงนี้แขวนตรงนี้ ไอ้ตรงหน้าบ้านเล็กเลยหน้าบ้านเล็กตรงถนนนะ แขวนครับผม
มึงวิ่งเข้าบ้านไปเลย
พี่ตัวประกอบมันโดน nerf แล้วเหรอวะ
ไปวิ่งเข้าบ้านไปวิ่งเข้าบ้านไปวิ่งเข้าบ้านไปมึงวิ่งเข้าบ้านไป ไอ้เสียไปฮิวกับย้อนไปฮิวกับย้อนกูยื้อได้กูยื้อได้ไป
ย้อนย้อนอยู่ไหน
ข้างบน
ย้อนอยู่ไหน
ในบ้านใหญ่
บนเหรอข้างบนบ้านเหรอได้ได้ได้
ใช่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 กลับมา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 เฝ้ากลับมาเฝ้า ฮิวมันก่อนฮิวมันก่อน แต่พี่เอกล้มมานี่สวยนะ
ไม่สวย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 
ไม่สวยพี่เอกมีตายยากใช่ปะ
ไม่มีแล้วแต่ไม่สวยเพราะผมไม่ล้มเพราะผมไม่ล้มเพราะผมไม่ล้ม
ไม่มีแล้ว กระโดดลงข้างๆบ้านมาเลยนะถ้าเกิดจะมาช่วยอ่ะ สวยพี่
ลองมาลอง
น่าจะกลับมานะช็อตเนี้ย กลับมากลับมากลับมา
มากลับมาพี่ อยู่ย้อนได้นะเอ้ย
เฮ้ยกลับ
อยู่พี่เองอยู่พี่เอง
เห็นปะวะ
มันมองพี่เอกมองพี่เอกเรื่อยๆ
ไม่ไล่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 
ผมเสียได้ได้อะ
เอ้ยเอานะ
ได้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 
สวยสวย
เอา
แล้วดึง
ไอ้ย้อนฮิวกู
เซย่าสวย
แล้วดึงแล้ว
ย้อนฮิวกูย้อนฮิวกู
จังหวะทำ
ว่า
และกูตรงเป๊ะไงแล้วซัด
ไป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 
สวยสวยเปิดเปิด
กูเลย
ไปไปบล็อกไปบล็อกไปบล็อก
เปิด
ต้องโยกทีนึงนะ
เปิดประตูนะผมวิ่งไปเปิดประตูนะ
โอ้ยเชี่ย
ไปไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้าจานตายแล้วเหมือนกันเหรอ
โอเค ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเปิดออกเลยก็ได้นะ3 คนอ่ะ
มันไปกว่าให้นะถ้าไล่กูอะโอเคไม่ไล่
What
กลัวไม่กลัว
มันก็เสี่ยวของมัน
กูไม่มี 3% หรือว่าถ้ามี 3% กูอยู่แล้วกลับไปเสีย
50 นะ กล้อง รีครบต่อรีครบต่อ เฮ้ยไปหาคนเจ็บไปหาคนเจ็บไปหาคนเจ็บล้มมันน่ะ
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นกูได้เฟสได้เฟสเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เอาย้อน
สวยก่อนเต็มถัง เฮ้ยมันแขวนตรงนี้เสร็จทันเสร็จทัน
ทันทันทัน
อย่างนี้ได้เรื่อง อย่างนี้ได้เรื่อง
เปิ ดตูก่อนไอ้เซย่ามึงระวังนะสองคนเขาอยู่ไกลนะ
ได้ได้ได้ ได้ได้ เปิดให้อยู่หน้าประตู
เฮ้ยเขาได้จังหวะเนี้ยเขาได้
ไม่ได้แล้วถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้ถ้าอย่างเงี้ยเสียบฟรีทีนึงอาจจะต้อง trade วิ่งกลับมาปล่อย
เห็นปะ
skill หมดวิ่งเลยวิ่งสวนมาดิวิ่งสวนมาดิปล่อย skill หมดอยู่แล้วโอเคสวย
มาแล้ว ไอยอนอยู่ไหนยอน
นี่ไงยอนอยู่ใกล้จาน
ได้อยู่
ผมมาแล้วเหมือนกัน
ไม่โดน
ยอนไป
จานเอามือแน่
ตายยากคมคมยอนตายยากคมคม
ไว้
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
เอา
วิ่งไปเข้าไป
หิว
ย้อนฝั่งนี้
ให้เสียยา
เอามาฮิว เอาไว้ก่อนฮิวกันอยู่
ไม่ได้แล้วว่าย้อนไอ้นี่กูหมดว่ะ
กำลังฮิวเซียย่าอยู่เดี๋ยวให้เดี๋ยวผมไปบล็อกเซียย่า ฮิวพี่เอกเลยปะล่ะ
อยู่ได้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 
บล็อกสองก็ได้นะ ไหวปะวะ
ไล่ยอนเล่นนิ่งจัด
ไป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 
ไอยอนไปซ้ายไออนไปซ้ายได้
ยอนถึงหน้าประตู
ไอออนไปซ้ายได้
ไปซ้ายได้ยอนไปซ้ายได้ไปซ้ายได้ไปซ้ายได้ยอน สวยยอนสวย
ถึงเหรอวะ
ไม่จะถ่วงยังไงแล้วยอนไม่จะถ่วงไง
มึงเนียนแล้วกลับวิ่งกลับมามึงเนียนแล้ววิ่งกลับมามึงเนียนไว้แล้ววิ่งกลับมา
ยอนเอ็นเกมทิมตูด
โอ้โหเซฟแกนะปล่อยให้แม่งตาย
อ่า
ไอ้เหี้ยเอา self-care มา
เป็นคนจีน
ไอ้เหี้ยนี่ end game หมดก่อนจานเชื่อผมเด็กก่อนดีฮิวเสร็จ
ตาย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 
รถถอนเป็นคนจีนพลิกเกม
เอาท่อ
อ๋อตรงนี้เลย เร็วไม่สาวนะคนจีน
ไม่ทันไม่ทันตายตาย
สาวใหญ่เลยไอ้เหี้ย
เร็วเปิดที่ดีที่สุดในเกม
ไอยอนแตก
นี่ไม่มีหัวหมูนะถ้ากับมีตัวอะไรที่เป็นแค่หัวหมูไอ้ยอนตาย
วิ่ง
โอ้ท่ออยู่นี้เลยว่ะ
เปิดได้ดีที่สุดในเกม
โอ้เสียแค่ตึงตึง
ไอตัวประกอบที่มันปรับอะไรมาบ้างยอน
เหลือ150ไง
ปรับมาไม่โคตร
วิ่งช้าลง 50% เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่จาก200
ช้าเลยเหรอ
ไอเหียน
ดิฟด้วยปะ
จานเจแบกแต้มที่1เขาธรรมดา